เฮ้ยมาปันแดง
เอาอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ คลิปนี้มาดูเจ้าบ่อทองกันหน่อยไหน เออเท่าเดิม น้ำมัน power มันเครื่องนี่พี่นนท์นะว่าจะเปิดร้านทำอะไร ฮะ
ขายอะไร
<coughs> ขายอะไร ขายอะไรอะไร
ทั่วไปเลย
เท่าเดิม อ๋อ โอเค ขายอะไรอะไร เน้นอะไร
ไปทั่วไปเลยครับ
ทั่วไปมันคืออะไร
พวกขาเบาะอะไรเปรอะไรเงี้ย
อ๋อ
น้ำพลาสติก
<coughs> เดี๋ยวนี้จะเอาเจ้าบ่อทองไป เอ่อ ร้านช่างเสิร์ชนี่นะครับ ปัญหาคลาดอีกแล้ว คลาดแข็งครับ เราบอก อยู่ๆมันก็แข็งเลย เหยียบได้นิดเดียว แต่สาเหตุผมรู้แล้วแหละว่าเป็นกับตัวไหน อ่า มันเป็นกับเหล็กมันไปถูกับข้างในครับ แต่มันยังเข้าเกียร์ได้ใช่ไหม เออ ขับไปให้เก เกไขให้หน่อย นี่มันจะเป็นขาตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะบอก เนี่ย ขาตัวนี้อ่ะ มันมี มันมีข้างบนมันมีเหล็ก อ่า เหล็กที่อันเก่ามันจะไปไว้ไว้เสียบ เอาไว้เสียบสาย เอาไว้ล็อกสาย มันเป็น อ่า ตัวนั้นมันเป็นห่วง มันเป็นห่วงนี่แหละ เป็นห่วง แล้วตัวนี้เหล็ก เหล็กเส้นเนี่ย ช่างเสิร์ชแกเสียบเข้ากับตัวนั้นแหละ พอเสียบเข้าไป เวลาเหยียบเนี่ยมันถูอย่างนี้เลยนี่นี่นี่ ถูมันถูสายเนี่ย ไอ้เหล็กเส้นเนี่ยมันถูกับเหล็กตัวนั้น ถูวันนี้ถูไปถูมา มันทำให้มันกินตัวนี้ครับ มันกินตัวเหล็กนี้ แล้วตัวนี้มันทะลุเข้าไปนะ มันก็เลย มันก็เลยกลายเป็นไอ้ตัวเหล็กตัวค้ำนั่นน่ะ ที่มันที่มันรองเนี่ย มันสึกเข้าไปครับ มันก็เลย มันก็เลยต่ำทำให้เหยียบคลัตช์ได้ยากนะครับ แข็งเลย <coughs> มันต้อง ต้องทำขาใหม่ ไม่ต้อง คือไม่ต้องเสียบเข้ากับตัวเนี้ย เนี่ยมันจะงอมาอย่างเงี้ย มาอย่างงี้ ต้องให้แกดูให้ใหม่ครับ ต้องมีการแก้ไขครับ ทุกอย่าง อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็น เป็นของดัดแปลง ทำมาได้ใช้งานได้ แต่มันก็ต้องมีแก้ไข มีปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ มีปรับปรุง ก็เหมือนเขาทำรถนี่แหละ ก็มี เอ่อ ตรงนี้ทำมาใช้ใช้ใช้ไปมาตรงนี้ไม่ดี ก็ต้องแก้ไขปรับปรุง ไปจน ถึงไปถึงจนจุดที่มันโอเคครับ นี่เดี๋ยวให้เราขับไป ให้ช่างเสิร์ชเกดูให้เลยครับ เพราะว่า มัน มันแข็งครับมันมันแข็งแล้วมันเหยียบได้นิดเดียวอ่ะ คนขับก็เหนื่อยนะครับแบบนี้ เอานะเอาไปแก้ไขก่อน แก้ไขรอบนี้น่าจะโอเคนะครับน่าจะดีขึ้น ฝนตกครับรถดำก็ไม่ได้วิ่งครับ งานเสาเข็มก็ยังไม่เสร็จ แต่ว่าฝนตกวิ่งไม่ได้ เมื่อคืนผมเดินทางมาถึงบ้าน อ่าห้าทุ่มครับ มาเรื่อยๆเลยไม่รีบ ถึงบ้านห้าทุ่ม โอ้ เกือบไม่พอ เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ไปด้วยครับไปทำเพลาโบกี้หน่อยครับ ไม่ไหวเอียงแรงจัดครับ อู้ อะไรวะ แมงอะไรแมง แมงวี
ชอบตอมวัว
อุ่นเครื่องแป๊บ อ่าพอสตาร์ทแล้วน้ำมัน มันวนครับ กองนี้ผมเปลี่ยนแล้ว ตอนผมเอามาใหม่ๆผมว่ามันยกได้สูงกว่านี้นะหางอ่ะ อู้ เหยียบได้นิดเดียวเองดู โอ้ มอไซค์มอไซค์ หวังว่าไปรอบนี้ คงจะจบครับเพราะว่ารู้ปัญหาแล้ว เลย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  เลยเลย เดี๋ยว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 เลยเลย โอ้ เสียงยังโหด ประหยัดน้ำมันครับรถคันนี้ครับผมว่าประหยัดกว่าเจ้าร็อกสามไปปัดอีก เครื่องมิตซู หก ดี หก ดี สอง สี่ ครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่ครับ เออ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยว ผมจะขับกระบะตามไปรับนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม